เมื่อพูดถึงประโยชน์ของวิตามินดี คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่ามีแค่เรื่องช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเพื่อการบำรุงกระดูก แต่เมื่อมีสถานการณ์ของโรคโควิด -19 ทำให้ได้รู้ว่าการมีวิตามินดีในร่างกายที่เพียงพอ สามารถช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน และลดความรุนแรงของอาการเมื่อติดเชื้อได้ วิตามินดีถือเป็นอีกหนึ่งวิตามินที่มีความจำเป็นสำหรับทุกคน โดยร่างกายสามารถสังเคราะห์ได้เมื่อได้รับแสงแดด และการรับประทานอาหารประเภทปลาทะเล ไข่แดง และธัญพืช แต่ด้วยพฤติกรรมหลบเลี่ยงแสงแดด จึงเป็นเรื่องที่น่าตกใจที่คนไทยในปัจจุบันกว่า 50% ขาดวิตามินดี ในช่วงการระบาดของโควิด -19 วิตามินดีได้รับการพูดถึงมากขึ้น จากคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ ที่ว่าด้วยเรื่องวิตามินดีสามารถช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย และต่อต้านเชื้อไวรัสได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถลดความรุนแรงเมื่อติดเชื้อได้ เนื่องจากวิตามินดีจะไปช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้เป็นปกติ และช่วยลดสารอักเสบทำให้เมื่อติดเชื้ออาการก็จะไม่รุนแรง นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันและลดความเสี่ยง รวมทั้งต่อต้านเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสได้ดี จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขพบว่ากลุ่มคนที่ติดเชื้อโควิด -19 82% มีภาวะขาดวิตามินดี และคนที่ติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งมีระดับวิตามินดีที่ต่ำกว่าปกติ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจมากกว่าคนที่ติดเชื้อ แต่มีระดับวิตามินดีปกติถึง 6 เท่า อีกทั้งคนที่ขาดวิตามินดียังมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าถึง 15 เท่า เราสามารถได้รับวิตามินดีตามธรรมชาติ จากการรับแสงแดดวันละประมาณ 15 นาที สัปดาห์ละ 2-3 วัน เพื่อให้มีวิตามินดีอย่างเพียงพอในร่างกาย ส่วนการรับประทานวิตามินดีในรูปแบบอาหารเสริม ต้องเลือกเป็นวิตามินดี3 เพราะเป็นรูปแบบธรรมชาติเหมือนกับที่ร่างกายสร้างได้ โดยสถาบันวิตามินดีเคาน์ซิลประเทศสหรัฐอเมริกา ได้แนะนำให้คนทั่วไปรับประทานวิตามินดี3 วันละ 5,000 IU เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ขอบคุณข้อมูลส่วนหนึ่งจากกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข และคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ด้วยความห่วงใยจาก
MEGA We care.